ผู้ที่เหลือรอดชีวิต จากมหันตภัยล้างโลก นั่นคือผู้ที่มีจิตใจเป็นกุศล หรือฉลาดในธรรม อยากช่วยเหลือผู้อื่นให้เห็นความจริงในธรรมเป็นที่ตั้ง หลักฐานเรื่องผู้อยู่รอด จากการล้างโลกนั้นน้อยนิด ไม่เพียงพระพุทธเจ้าตรัสแค่นั้น ยังมีหลักฐานอื่นๆที่บ่งไว้ในทำนองเดียวกัน ที่บ่งชีวิต ว่าจำนวนผู้รอดชีวิต มีเพียงห้าร้อยล้านคนเท่านั้น จากประชากรณปัจจุบัน เรื่องนี้มีหลักฐานชี้ได้ว่า ผู้จ้างสลักอักษรบนศิลาขนาดใหญ่ ย่อมได้รับความรู้มาจากเทพเบื้องบน และถ้ามีผู้สงสัย ว่าผู้คนที่รอดชีวิตได้นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรตามคำพยากรณ์ เทพจะเป็นผู้กำหนดว่า บุคคลใด สมควรได้รับการช่วยเหลือให้รอดชีวิตมาสู่โลกใหม่ อย่าเพิ่งคิดว่ายังไม่ทำผิด ขอให้เข้าใจก่อนว่าถ้ามีผู้กล่าว ว่าข้าพเจ้าไม่เคยทำผิดอะไร ทำแต่บุญสวดภาวนาให้ได้ไปอยู่บนสวงสวรรค์ แล้วผิดอะไรหรือต้องตกไปยังนรก ท่านทำผิดตรงไหนหรือ ถ้าท่านผู้นั้นไม่ได้สนใจใยดีช่วยผู้อื่น ช่วยแต่ตนเองหาชื่อเสียง หาประโยชน์ให้ตน มันเป็นความผิดเห็นแก่ตนเป็นที่ตั้ง คิดให้ดี ความตาย ความลำบาก การขาดสันติสุขของผู้คน เกิดขึ้นบนโลกในทุกๆวันนี้ มีปัญหามากมาย เพราะความเห็นแก่ตนเป็นใหญ่ นี่ครอบครัวฉัน นี่ประเทศของฉัน ซึ่งโลกยุคทองที่จะเกิดขึ้นต่อไป ไม่ว่าโดยการนำของพระจักรพรรดิ หรือจะเกิดจากการล้างโลกก็ตาม ผู้คนในยุคทอง จะมีปัญญาอันบริสุทธิ์ มีความคิดที่ไม่ใช้ความเชื่อเป็นฐาน แต่จะมีปัญญากุศลธรรม ไม่มีมิจฉาทิฏฐิ อ่อนโยน มีเมตตากรุณา ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่เห็นแก่ตนเป็นที่ตั้ง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่คิดว่านี่เป็นลูกฉัน นี่ครอบครัวฉัน ทุกคนเป็นที่รักซึ่งกันและกันเหมือนกันไปหมด ไม่มีการแบ่งแยกไม่มีขอบเขตของประเทศ ทุกคน เสมือนเกิดมาจากมารดาบิดาคนเดียวกัน คือท้าวสักกะเทวราช ผู้กำเนิดสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย จะเป็นเหมือนมนุษย์ดาวอังคาร ที่เหลือจากการถูกล้างโลกอังคารมาแล้ว พวกเขาเปรียบได้เสมือนพวกเทพ เขาไม่ต้องการมารุกรานโลก ไม่มีใคร ต้องการโลกมนุษย์เหมือนกับเราต้องการดินแดนที่มีแต่โจร มีแต่เชื้อโรคฉันใด ฉันนั้น มาถึงข้อคิด สำหรับผู้ทำดีเสมอตน แต่การกระทำผิดใดๆก็ถือว่าผิดหลักกว่าฆราวาสหลายเท่า สำหรับเพศบรรพชิต คิดให้ดีการเพิกเฉย การเชื่อสิ่งมีพิรุธ หรือการต่อต้านการพิสูจน์พระจักรพรรดิองค์จริง ด้วยหลักฐานข้อเท็จจริงตามกาลามสูตร ย่อมเป็นการปล่อยให้พระพุทธศาสนา เป็นเครื่องมือของยักษ์ของมาร ตามที่พระพุทธเจ้าโคตมะตรัสไว้ ไม่ควรกลัวความจริงจะถูกเปิดเผย แต่ถ้าจะกลัวบุคคลเพียงคนเดียวคือพระจักรพรรดิย่อมไม่มีเหตุผล ควรคิดถึงความทุกข์ยากของผู้คนทั้งหลายเป็นหลัก การพิสูจน์ความจริงกับคนทั้งประเทศทั้งโลก มันหลอกกันไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว ผู้คนและพระสงฆ์ มีปริญญาเรียกกันว่าด็อกเตอร์ และยังมีสื่อทุกรูปแบบ ที่จะทำลายผู้ปลอมแปลงเป็นพระจักรพรรดิลงได้ในพริบตา นอกเสียจากบุคคลเท่านั้น คือพระจักรพรรดิองค์จริงที่จะทำลายไม่ได้ และพระจักรพรรดิองค์จริง จะนำมนุษย์ให้เกิดสันติสุขสันติภาพ ที่แท้ตรงไหน พระจักรพรรดิ ไม่ต้องการทำไปเพื่อพระองค์เอง ท่านจุติมาจากเทพไม่ต้องการอะไรจากความสกปรกจากโลกมนุษย์ คิดใหม่ให้ดี สิ่งที่พระจักรพรรดิต้องการคือ มาช่วยมนุษย์ให้มีสันติสุขที่แท้จริง แล้วท่านก็จะจากไป ในช่วงแค่สามปี ตามที่นอสตราดามุสทำนายไว้ ขอให้เข้าใจว่าเวลาของมนุษย์เหลือน้อยเต็มที และนี่เป็นหนทางสุดท้าย เพื่อหยุด หรือผ่อนหนักของโลกามหาวินาศ ให้เป็นเบาได้ โปรดอย่าฟังกันเพียงด้านเดียวตามที่ถูกใจตน อย่าตกเป็นทาสของมาร ที่จะพยายามทำลายล้างพระจักรพรรดิ เหมือนมารพยายาม ทำลายพระพุทธเจ้าโคตมะ เป็นความจริงไหม ที่มีผู้ที่กล่าวว่า เทิดทูนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยิ่ง แต่ไม่เห็น ไม่กี่ท่าน เมื่อทราบเรื่องพุทธธรรมนายแล้วกล้ากล่าวกล้าแสดงว่าในหลวงของไทยคือพระมหาโพธิสัตว์ตามหลักฐานข้อเท็จจริง ในหลวงรัชกาลที่เก้าคือพระโพธิสัตว์จริง โปรดพิจารณาที่พระพุทธเจ้าโคตมะ ตัดพุทธธรรมนาย ในกึ่งพุทธกาลคือปัจจุบันนั้น พระมหาเถระโพธิสัตว์คือกษัตริย์อยู่ในประเทศกลางชมพูทวีปหรือทวีปของพระพุทธศาสนา และประเทศไทยเพียงประเทศเดียวที่มีกษัตริย์ คนไทยไม่ดีใจหรือ พระจักรพรรดิองค์จริงมีหลักฐานแสดงต่อชาวโลกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทย รัชกาลที่เก้าคือพระมหาเถระโพธิสัตว์ของโลก หรือพระพุทธเจ้าในโลกหน้า พระองค์จะนำประเทศไทย จะเข้าสู่ประเทศศรีวิไลตามที่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีทำนายไว้ กล่าวผู้รักในหลวงไม่ควรเงียบอยู่ใช่ไหม เห็นฝรั่งยกย่องเทิดทูนพระเกียรติพ่อหลวงแล้วน้ำตาไหล เราคนไทยอย่าได้กล่าวว่า ชาวโลกจะรับรู้ว่าพ่อหลวงของคนไทย คือพระมหาโพธิสัตว์ของโลกเลย โปรดจะใช้ความไม่เชื่อมาด้านหลักฐานความเป็นจริง หรือมีอะไรมาปิดปากปิดใจท่านไว้ เกจิอาจารย์หลายรูปกล่าวถึงพ่อหลวงคือพระโพธิสัตว์ไทย ควรเลือกหา ของเจ้ากุลนรรัตน์หรือพระภิกษุพระยานรรัตน์ราชมานิต วัดเทพศิรินทราวาสกรุงเทพ ในหลวงพระองค์นี้คือพระโพธิสัตว์ทำความเข้าใจการสนทนา ระหว่างหลวงพ่อกับหลวงตามหาบัวเรื่องพุทธภูมิกับสาวกภูมิ และคิดถึงคำกล่าว วันหนึ่งข้าพเจ้า ในหลวง จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ของหลวงพ่อพุทธานิโย วัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมา วกกลับมาเรื่อง มหันตภัยลางโลกไม่ใช่เรื่องในความฝัน การเกิดมหันตภัยลางโลกหรือโลกามหาวินาศตามคำทำนาย และตามคาดการณ์ของนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับพายุสุริยะและการสลับขั้วแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ครั้งใหญ่สุด ขอสรุปข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และคำทำนายดังนี้ การรวมตัวของพลังความเข้มของสนามเส้นแรงแม่เหล็กจากใจกลางดวงอาทิตย์ จะเข้าสู่สภาวะเรียงตัว บีบอัดรุนแรงยิ่งด้วยพลังเสริมจากเทพเจ้า จะเกิดการสลับขั้วของเส้นแรงแม่เหล็กขึ้น เพื่อการปรับยุคใหม่ไปทั่วจักรวาล และด้วยพลังของเส้นแรงแม่เหล็ก และพายุสุริยะนี้ จะทำให้แกนลูกกลมขนาดเล็กกว่าดวงจันทร์ที่อยู่ภายในของโลกเป็นตัวสร้างสนามแม่เหล็กโลก ซึ่งลอยอยู่ในของเหลวร้อน ภายในโลกที่แสดง ถ้าอ่อนกำลังเตรียมจะสลับขั้วแม่เหล็กโลกอยู่ ได้พลิกตัวไปตรงข้ามจากเดิม ทำให้สนามแม่เหล็กโลกเกิดการสลับขั้วไปด้วย โปรดเข้าใจว่า โลกวัตถุไม่ได้กลับขั้ว ประเทศไทยยังชี้ไปทางทิศเหนืออย่างเดิม ในช่วงสนามแม่เหล็กสลับขั้วนี้ สนามแม่เหล็กโลกเดิมที่เคยปกกัน ป้องกัน พลังพายุสุริยะ และแสงคอสมิกจากดวงอาทิตย์ ไม่สามารถป้องกันสิ่งมีชีวิตบนโลกได้อีกต่อไป เพราะการป้องกันนั้นมีช่องว่าง และมีกำลังอ่อนเกินไปที่จะป้องกันได้ จนกว่าจะต้องใช้เวลาช่วงหนึ่ง ที่สนามแม่เหล็กโลก จะเข้าสู่สภาวะคงที่ตามเดิม ซึ่งไม่มีใครทราบว่าจะนานแค่ไหน แต่จากพุทธธรรมในวิเคราะห์ได้ว่า ใช้เวลาเจ็ดปี ในช่วงที่โลกขาดการป้องกันนี้ จะทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลก เสมือนอยู่ในเตาอบไมโครเวฟมหึมา ระบบไฟฟ้าโดยเฉพาะ ระบบที่ใช้คอมพิวเตอร์ จะถูกทำลายสิ้น เครือข่ายไฟฟ้าจะถูกทำลายลง มนุษย์จะที่ไร้ไฟฟ้า น้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือและใต้ จะละลายอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะที่แอนตาร์กติกาขั้วโลกใต้ ที่มีภูเขาน้ำแข็งสูงประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร บนพื้นที่ประมาณ สิบสี่ ล้านตารางกิโลเมตร น้ำแข็งที่ละลายเหล่านี้ จะเพิ่มปริมาณน้ำในมหาสมุทรให้สูงขึ้นในทันที หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตร ประเทศไทยน้ำทะเลขึ้นสูงถึงเมืองอุตรดิตถ์ สำหรับน้ำแข็งที่อาร์กติกขั้วโลกเหนือมีผลน้อย เพราะน้ำแข็งที่ลอยตัวอยู่ในมหาสมุทรไม่ได้เพิ่มปริมาณน้ำในมหาสมุทรขึ้นมา ในขณะเดียวกัน จากความต่างศักย์ทางไฟฟ้าแบบชั้นบรรยากาศในขณะที่สนามแม่เหล็กโลกที่ยังไม่คงที่ และเผชิญกับพายุพร้อมด้วยสนามแม่เหล็กจากดวงอาทิตย์ทำให้เกิดฟ้าผ่าอย่างรุนแรงยิ่งไปทั่วโลก ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสถึงไฟจากฟ้า ไฟไหม้ใหญ่จะเกิดขึ้นทั่วไป พายุฝนเกิดรุนแรงยิ่ง น้ำจะท่วมโลก เหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ตามคำทำนายส่วนใหญ่ กล่าวถึงฝนตกต่อเนื่องไม่หยุดเป็นเวลาหลายเดือน ความไม่คงที่ของสนามแม่เหล็ก กระตุ้นให้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่แบบที่มนุษย์ไม่เคยพบเห็น สึนามิยักษ์จะถล่มพื้นแผ่นดิน พระพุทธเจ้าตรัสแผ่นดินจักถล่มเป็นทะเล